Hey what's up guys welcome to H เอาไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูพูดไม่จบเลยสัตว์นี่ ไม่บอกไม่แนะนำรายการไม่แนะนำรายการได้นี่ไป นี่ไม่แนะนำรายการใช่ไหมยังพูดไม่จบ พูดจบยังพูดจบยัง ต่อยแยบสอนนใช้ yes อ่า welcome to Hardcore Gamer Channel Channel ของ Gamer ชาว Hardcore นะครับวันนี้ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะครับเราก็ต้องแต่งตัวปัญญาอ่อนนะฮะจากนั้นก็เดินไปข้างหลังนะครับจากนั้นก็นั่งจักรยานนะครับ Let's go Woo! What's up man เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เราลืมดิ้นเอาเบนเทนนะเบนเทนยังหาไม่เจอเลยครับตอนนี้นะครับเฮ้ยเบนเทน เบนเทนกูมาแล้วไอ้สัตว์นี่ กูยกกลับบ้านแล้ว อ่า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  อ่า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 เออ สัตว์ แต่กูต้องทำอะไรเนี่ยอ่าเคตี้ will next ซอมเบกนะครับเคตี้ก็คือลูกของเรานะครับเราลืมต้องเอาอ๋อซอมเบกก็คือไวอาก้าที่เราไปไปแย่งจากผู้หญิงมานะฮะเราก็ต้องเอาไวอาก้าไปให้ลูกนะครับเพราะลูกจะขาดความหื่นไม่ได้นะครับแล้วงั้นเราต้องกลับบ้านครับเฮ้ยสแกส เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อห้ามกินนะอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่อร่อยนะกินแล้วจะอ้วนทันทีนะครับฉันให้คนอื่นกินนะครับเฮ้ยสกายเอาไปกิน ไม่แดกอีกหญิงเนี่ย นี่ไม่ต้องตามมานะครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านอยู่ไหนวะเนี่ยเดินตามลูกศรไปนะครับเฮ้ยลุงยืมหน่อยลุง ลุงยืมเอาไอ้เหี้ยนี่เสือกอะไรวะ ลุงยืมยืมหน่อยยืมหน่อยลุงเข็นเข็นหน่อยเข็นหน่อยแต่ตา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  ตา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 ทิ้งขยะไหมครับตูมตูม ตูมโดนเต็มเต็มตูม ไป เออกว้างอย่างงี้แม่งเดินเร็วกว่าอีกนะเนี่ย ตูมตูมอุ้ยมันดีเว้ยอุ้ยเอาชนอีก เฮ้ยสกายเอ้ยไม้ไม้ถูพื้นไม้ถูพื้น นี่ทำความสะอาดหน่อยครับหน้าใครสกปรกบ้านขอสะอาดนะครับน่าไปไปไปสะอาดแล้วเอาไปไป นี่ความใส่หน้าหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็วอู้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  fuck อ่าลูกธนูมาแล้ว อีนี่เขาไปทำอะไรเนี่ย อืมเขาไปทำร้อยเขาไปทำร้อย นี่นี่ นี่เอ้ยอือโอ้แคทรับอะไรดีครับคุณพี่ครับรับอะไรรับอะไรครับ ไม่รับหรอไม่รับหรอฮะของฟรี โอ้มีชมฮอกด้วยนะนี่นี่ขวานแยบแยบแยบไปเฮ้ยเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วลูกแม่งไม่ทันเอาไวอาก้าแน่เลย เดี๋ยวใช้เวลากี่โมงครับเวลานะครับเจ็ดโมงถึงแปดโมงเกมนี้มีระบบเวลาที่สมจริงบอกไปแล้วนะครับซึ่ง ในการรีวิวเนี่ยมันก็ต้องรอหรือวะเนี่ย เชื่อเป็นการอะไรที่เสียเวลามากอ่าหมวกของโอ้ nice nice อ่า fuck เย้มาริโอมาแล้วตื่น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 อ้าวไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มาริโอมึงเดี๋ยวกูกินเห็ดก่อน อ่าเห็ดกูมาแล้ว ตูม อ่าเห็ดกูมาแล้ววู้ เออเออไอ้เหี้ยใครเอาเห็ดพิษใส่เข้ามาในถังขยะวะ เออเว้ยกูกินเห็ดพิษเออโอ้หมดแรงโอ้ลุงมาริโอมึงตายก็วันนี้แหละ ไม่กูต้องโดนเหยียบหัวมึง เหยียบไม่ได้กูไปละปิดประตูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยปิดประตูไป ไปตรงนี้ดิ เออ มือเออเออเออใครส่ง เอ เอส มาเนี่ย คลิปหนุ่มสาวฮอตสิบแปดบวกโหลดเลย อ๋อ ไม่ไหวแล้วกูต้องเข้าห้องน้ำแล้วเออเป็นพิษเออเป็นพิษ กูไม่ไหวแล้วห้องน้ำอยู่ไหน จอด วู้ เดี๋ยวก็จะอ้วกอีกทีแล้วนะครับเอาอ้วกลงกองนี้ดีกว่า เร็วดิชัก อ้าวชักไม่ไม่อ้วกแล้ว ถังขยะ อ่าดูมีอะไรกินบ้างครับอันนี้ชีวิตของผมนะครับ ขนขยะเป็นวันแล้วก็ นะฮะชีวิตคนเก็บขยะนะฮะวันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยฮะต้องเคาะถังขยะออกมาแล้วก็หา โคตรอนาถเลยชีวิต อ่าเดินไปนะครับถือกระป๋องสเปรย์มานะฮะอ่าไปไปไปเอาไปหาเคตตี้นะฮะกิฟเคตตี้ซอมเบกไวอาก้านะครับ อ่าโดดเล่นเกมเสร็จแล้วเข้ามาในบ้านนะฮะแล้วพ่อจะถามว่าไปไหนนะครับบอกว่าไปอะไรดีวะไปซื้อกับข้าวนะอย่าไม่งั้นเดี๋ยวพ่อด่า Saving Survivor will give a lot of พี พี กูกลับมาแล้วโอ้โหรองเท้าแม่งโคตรไม่เข้าอ่ะ <laughs> ชุดกับรองเท้าแม่งโคตรไม่เข้าอุ้ยตกใจ เฮ้ยมึงใส่ชุดเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยฮะ ชุดแฟนตาซีเหรอนี่มันฮาโลวีนเว้ย นี่มันวันฮาโลวีน กูจะใส่ตามของพ่อเหรอ อืม อืม เออใส่ใส่ไปเถอะกูไม่สนใจละไปละไอ้เหี้ย <laughs> งงเว้ยเหี้ย วันฮาโลวีนนะสัส หูฉีดหน้าเลยสเปนเนี่ย อ่ากิฟเคตตี้ซอมเบก ซอมเบก ลูกกูมาแล้วลูกอู้เข้าไปเลย นั่นไงกำลังนำหน้าทำหน้าเครียดอยู่ไม่ไหวแล้วหนูฮืนเอาไปเลย เอ้าเฮียอะไรวะ save ไปโอ้ yes เอ้าไม่มีช้างหนังให้ดูเหรอวะเนี่ย อะไรวะ มองมองชุดเฮียอะไรของมึงเนี่ย นะ เดินมาชงกาแฟหน้าตาเฉย เฮ้ย ไม่โดนละ ชุดนี้โหดนะมึงชุดชุดเด็กนะมึงอย่ามาดูถูกไอ้สัส ใครขำเดี๋ยวกูตบเลยอะชุดเนี้ย เฮ้ยลุงขอกุญแจหน่อยลุง เราก็ได้กุญแจมานะฮะกุญแจไว้เปิดห้องอะไรวะ เมนเมนเมนอะไรของนั้นเนี่ยเอาไว้ห้องห้อง เอากุญแจมาดิ nice ไปโดดเล่นเกมร้านพี่ต่อ ไปโดดโดดไปเล่นร้านออนไลน์ขับนะครับหน้าโรงเรียนดรุณาราชบุรี <laughs> เอาไปไปเล่นเกมไปเล่นเกม <coughs> อ่า ต้องไปไหนครับเนี่ยกด T R ตามลูกศรไปนะครับผม แป๊บนาน F S ส่งมาอีกแล้วอ้าวไม่ใช่นะ One man trash visit the pound shop อ๋อ มันจะเป็นร้านขายของนะครับเราไปไปร้านขายของแต่เราอย่าเพิ่งไปนะครับอ้าวเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ชุดกวนส้นตีนชิบหาย มองมองน่าซอมบี้เข้ามาได้ไงวะ อืม Wow there it is อืม What the Nice Combo card Baseball bat boy บวก Box of ตะปูนะ Box of ตะปู <laughs> Box of ตะปู ไป หยิบนี่ด้วยนะครับ อ่านะฮะ box of ตะปูนะฮะใส่ไปครับตามด้วยนี่นะฮะ yes คือ ซื้ออุ้ยเฮียที่มือสัตว์ตะปูที่มือ โอ้เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไงล่ะครับ ความสามารถของ combo weapon เราจะมาโชว์กัน เย้ โอ้โหตีทีกระเด็นเลยนะทีเดียวตายเลยด้วย ก็ไม่ถึงตายเรากดค้างได้กดค้างนะครับ ปาบ ปาบ ชึ สิบแปดบวกนะครับโปรดใช้จักรยานในการชมนะครับอันนี้มือใครวะเนี่ย เฮ้ยสัตว์มือใครวะสัตว์ทิ้งมาอีก อ้าวไอ้ที่นี่ไปแดกอีก โดนกูหลอกแล้วไอ้ควาย เฮ้ยมือใครวะเฮ้ย นี่นี่ โง่บัดซบเลยนี่นี่ไป เฮ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะครับอันนี้สเปนนะ เพื่ออะไรวะ เอาเนี่ยนะฮะอ่า power drill นะครับบวกด้วยอ่าถังซักผ้านะครับ มา bucket นะครับ อ่าโยนลงไปครับ ลงไปรวมกองครับเป้งไอ้เหี้ยนี่ไปด้วยฮะ อ่า แล้วก็วางนะครับ แปะลงไป ถังถัง ไป ผสมของต่อ อ่า ได้การ์ดใหม่แล้วครับ power drill บวก bucket นะครับ อ่า เราผสมมั่วไม่ได้ต้องผสมตามสูตรเท่านั้นนะครับ สูตรที่มินิเกมนะครับผม เราจะทดลองกันนะครับ power drill นะฮะ กูใส่ไปอันเดียวแม่งได้มาสามอันเลยเหี้ยโคตรคุ้มเลยตูดตูดโอ้ hammer จะลอง power drill นะครับ power drill แอนเชี่ยแม่งโคตรโหดเลย สามอันน่ะ แอน หลับไป ถึงได้ อี พี เยอะนะ แต่เสียเวลามากนะครับ ดูมึงกว่าจะนำมานั่งใส่ทีละตัว นี่ นี่ นี่อ๋อ You play like a girl. Kiss my ass. เฮ้ย เอ้ย what's up guys? ใครวะ What's up guys? You want fuck? Fuck. อ่า fuck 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 fuck. คุยอีกนี่คุณรู้เรื่อง Alright, I go with you. Maybe we'll find Gordon Skinny ass on the way. อ๋อไปหาคนที่ชื่อกอร์ดอนนะครับ กอร์ดอนฟรีแมน แว่นแฉลง ไปเลยกอร์ดอน ตามฉันมา Follow me. Following me now, bitch. นั่นไงกอร์ดอนฟรีแมน เอ้าแฉลงไปไหนเล่า กอร์ดอน there you are. โอ้โห มึงทำกลางฝูงซอมบี้ ไม่มีความเกรงใจ ไม่มีความเกรงใจมากอดกัน อ่า คุยกัน Here เอ้ย สัตว์พ้องอ่ะ Yes there. เย่กอร์ดอนมาแล้ว โอเค ช่วยมาครับ ช่วยมาครับ Level up เลยอ่ะ Oh yeah, bitch. Attack damage increase. New skill move. โอ้ มี skill move นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคนมาก่อนนะครับ เกมนี้มันจะมีภารกิจเสริมนะครับ ก็คือช่วยคนนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมานะครับ จากนั้นก็จะไปหาจุดที่คนนะฮะ จุดที่มีคนนะครับผม จากนั้นก็ช่วยคนมาแล้วก็เอาคนเข้ามาใน safe house เพื่อให้มึงได้ อี พี ไป level up ไง เข้าใจยังนะครับอ่าพอ level up แล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ได้เลยวะ ได้เลยวะ ก็ level up ไปนะฮะ เอาไว้เอาไว้ตีซอมบี้นะครับพวกไก่นะฮะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวรอมานะฮะรอมานะฮะ พวกไก่ก็เดินตามมานะครับ อ่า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 พวกไก่เดินตามมาแล้ว เสร็จกูละโดนกูหลอกแล้ว ไอ้พวกนี้โดดเล่นเกมต้องไปไปแจ้งไปแจ้งไปแจ้งปู่ มาแล้วพาไปหาปู่แล้วเร็วโดดไปเล่นเกมกูเครียดเนี่ย นั่น backdrop อ๋อ skill backdrop นะนะอ๋อมันเกาะหลังแล้ว อ๋อ interesting นี่ไงโดดเล่นเกมไอ้สัตว์อย่าบอกปู่เลยนะว่าฉันโดดเล่นเกม โอ้ได้ อี พี หมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้อีกหมื่นหนึ่งเพราะมีสองคนนะครับ แล้วกูก็ไว้อัพอีกแล้วครับ nice yes คาโบกัสมาแล้ว drill bucket อ้าวก็กูเพิ่งผสมไปเมื่อกี้นี่หว่าแล้วผมเล่นมาแล้วผมเลยรู้นะฮะก็เดี๋ยวผมเล่นเกมต่อเลยครับ กลัวอะไรครับ ชั่วโมงละสิบห้าบาทเองครับ ปะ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  ปะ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  ผสมอะไรดีวะเนี่ยตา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  one man trash เดี๋ยวไปหาภารกิจหลักก่อนนะครับภารกิจไอ้พวกอื่นยังเพิ่งทำนะครับ ไอ้ cash หนึ่ง ถึงสอง alive alive on location alive on location here อ่านเถอะอ่านะต้องทำภารกิจหลักก่อนก็คือตรงไป Find the reporter นะฮะ Fortune City Hotel I need to find that reporter in the hotel ไปเลย อ๋อไปหาคนรายงานนะครับ เพราะว่าคนรายงานมันบอกว่า เราเป็นคนทำให้ซอมบี้บุกเข้ามานะครับ ซึ่งตัวละเอกของเราเนี่ยคุณชักเกรียนนะก็ไม่รู้เฮียอะไรเลยว่าไปทำอะไรรู้สึกว่าแข่งมอเตอร์ไซค์ชนะมานะฮะก็จะมีพวกกากนะครับพวกไก่อิจฉาก็เลย แอบไปวางระเบิดนะฮะแล้วก็ใส่ชุดที่เราขับไปด้วยนะยังไงไม่เข้าใจงงแล้วคือมันใส่ชุดเราไปแล้วมันก็ไปเปิดประตูให้ซอมบี้เข้ามาและคนก็เข้าใจผิดว่ากูอะไปเปิดประตูให้ซอมบี้เข้ามาแล้วกูก็เลยโดนหมายหัวไงถือว่าเร็วมากนะครับเราเลยต้องไปหาไอ้คนรายงานนะครับแค่คนรายงานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกีตาร์นะฮะตัดคอนเสิร์ตนะครับชาวล็อกนะฮะ อืออือนี่ชาวล็อกเขาต้องเล่นอย่างงี้ครับ เดี๋ยวนี้เขาร็อกแล้วตื้อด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 ื้อตุ้ม เอาสุดท้ายปืนมาอ่าเยี่ยม nice แบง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 เฮ้ยเดี๋ยวมีมี ทิ้งของดิไม่เอาละกดปืนดีกว่า nice ไปแล้ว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  แบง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  แบงแบงแบง